เดี๋ยวผมเปิดเองครับ
เดี๋ยวก่อน แหม หน้าละเลื่อนเชียวนะแขกคนสำคัญเลยไงอยากจะรู้จังว่าใช่คนที่แกโทรคุยดึกๆดื่นๆหรือเปล่าเดี๋ยวฉันไม่เปิดให้เอง
แม่คะ
อย่ามาขวางแม่ จะได้รู้กันไปเลย
สวัสดีค่ะคุณยาย หนูเอาขนมมาฝากด้วยนะคะ
หนูนี่เป็นใครเหรอแล้วทำไมถึงเอาขนมมาให้ยายอ่ะ
ดิฉันอยู่บ้านที่แมวหลุดออกมาเมื่อคืนก่อนนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้วุ่นวายพอดีว่าลูกสาวคนเล็กอ่ะเขาลืมปิดประตูก็เลยทำให้แมวหลุดออกมาวุ่นวายกันโชคดีนะคะที่คุณจับเอาไว้ได้อ๋ออันนี้ขนมออกมาฝากถือว่าเป็นการขอบคุณนะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะ
แหมเจอเพื่อนหน่อยละเมาฉ่ำเลยนะคุณแม่ ยิ้มอะไร
ก็แอนไม่เคยเห็นแม่ยิ้มแล้วก็หัวเราะแบบนี้มานานแล้วไง
มันก็จริงนะเพราะว่าเวลาเจอหน้ากันแต่ละทีแทบจะกินหูกันแล้ว
บอสอย่าไปถือสาแม่นักเลย รู้เปล่าแม่เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเลี้ยงแอนมาตั้งแต่ยังเล็กๆเลย แต่เห็นแบบเนี้ย เขาเป็นแม่ดีเด่นเลยนะ
บอสนี่เขาเก่งนะคะนิสัยดีมีน้ำใจกับเพื่อนบ้านเวลาทางนิติเขาจัดกิจกรรมอะไรก็ร่วมตลอด
รู้จักเจ้าบอสด้วยเหรอคะ
ก็รู้จักกันไม่นานนะคะบอสเขาไปออกกำลังกายแล้วก็เก็บผักที่ backyard แล้วก็มาเล่นกับหลานสาวนะคะ
ที่พูดนี่ไม่ผิดคนใช่ไหมคะ
ไม่ผิดแล้วค่ะ น้องนิมโตขึ้นน่ะหนูต้องเก่งอย่างนะบอสเขานะลูก
มันจะดีเหรอคะ
ค่ะ
<laughs>
งั้นดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะเรื่องเมื่อคืน
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อบอสพอดีลูกสาวคนโตเขาฝากมาบอกว่าช่วงนี้เขาจะยุ่งๆหน่อยเห็นไปหาที่บ้านเจอบ้างไม่เจอบ้างเขาเลยฝากมาบอกว่าเดี๋ยวว่างๆเนี่ยเขาจะมาหาที่บ้านนะ
เจ้าบอสหมายความว่ายังไงฮะ มีอะไรต้องไม่คุยกับลูกสาวบ้านหนูไม่ทราบ
อ๋อคือ ผมคุยเรื่องงานนะครับแม่
แม่คะ
ตามฉันเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ฉันนึกออกแล้ว ผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง บอกมาว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แอร์เอาโทรศัพท์บอสมา
แม่ครับผมอธิบายได้นะครับผู้หญิงคนนั้นก็คือ
ใครเขาได้เอากระดิ่งออกที นั่นไง ผู้หญิงคนนี้นั่นเอง หนูใช่ไหมที่เจ้าบอสเนี่ยโทรหาตอนดึกๆอ่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณป้า ใช่ค่ะหนูเองค่ะ ว่าแต่มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะทำไมหน้าตาเครียดกันจังเลยอะ
นั่นไงทำไมฉันซื้อหวยไม่ถูกฮะ มันนี่เลย มันต้องมีเบอร์อยู่ในนี้แน่นอนถึงว่าจะโทรหาเลย
อ๋อ เบอร์หนูเองค่ะ
นั่นไงชัดแล้วใช่ไหมคนเจ้าชู้แบบเนี้ยเก็บกระเป๋าแล้วกลับบ้านไปอยู่กับแม่ดีกว่าเอาของแกขึ้นไป
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะบอส บอกแอร์มาดิว่าที่แม่พูดไม่ใช่เรื่องจริงอะ อธิบายมาดิ
แอร์ใจเย็นก่อนสิ
จะมาใจเย็นอะไรกันฮะคนเจ้าชู้ประตูดินอย่างแกเนี่ยอย่าไปอยู่กับมันให้เสียศักดิ์ศรีเลย
แม่ครับคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ไม่ใช่อะไรแกเนี่ยโทรหามันดึกๆดื่นๆแล้วก็ออกไปหากันอย่ามาแก้ตัวดีกว่า ไหนดูสิมีอะไร โอ้ยแปลนบ้านนี่มันต้องไปอยู่ด้วยกันแล้วแน่ๆเลยเนี่ยงามไส้จริงๆเลย
ว่าแต่ว่า คุณป้าชอบไหมคะ
นี่ยังจะมาถามอีกเหรอฮะยังไม่สำนึกอีกหรือไง ฉันจะดูซิมีอะไรอีก ทำไม มีชื่อแม่อยู่ในแปลนบ้าน
ผมจะบอกให้แม่เข้าใจนะครับ ความจริงแล้วเรื่องทั้งหมดก็คือ แอร์มาปรึกษากับผมว่าบ้านหลังเก่าที่แม่อยู่ถึงมันจะใหญ่และอยู่มานานแต่มันก็โทรมเต็มทีแถมยังเดินทางลำบากด้วยกลางค่ำกลางคืนก็อันตรายแอร์อดเป็นห่วงแม่ไม่ได้ผมเห็นว่าที่นี่มันใหญ่พื้นที่เหลือเฟือเลยตั้งใจว่าจะทำห้องให้แม่อยู่ด้วยกันที่นี่
จริงเหรอบอส
จริงสิ ถ้าไม่เชื่อก็ดูในแปลนก็ได้ อยู่ที่นู่นแม่ก็อยู่บ้านคนเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นมาผมกับแอร์อดเป็นห่วงไม่ได้แล้วนะครับ อ๋อส่วนนี้คุณนัตตี้ครับเป็นนักออกแบบภายในที่ผมให้ดูแลโปรเจกต์นี้
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณบอสมากเลยนะ แม่เลิกกังวลได้แล้วนะคะ แล้วต่อจากนี้เนี่ยแม่ย้ายมาอยู่บ้านพวกเรานะ
ไม่อะ ฉันไม่เชื่อ อย่ามาล้อเล่นกันดีกว่า
แม่ลองดูแปลนห้องสิคะ แปลนห้องเนี่ยบอสเขาตั้งใจทำให้แม่โดยเฉพาะเลยนะ
แม่เนี่ย อยู่ที่ไหนแม่ก็อยู่ได้อยู่แล้ว แต่แอร์เนี่ยเปรียบเหมือนแก้วตาดวงใจของแม่ ถ้าลูกจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่เนี่ย แม่ก็ต้องดูให้ละเอียดรอบคอบ แม่ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะ ที่บางครั้งอ่ะ แม่ทำตัววุ่นวายเกินไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับแม่ ผมไม่เคยโกรธแม่เลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยคิดไม่ดีกับแม่ด้วย อีกอย่าง ผมรักแอร์มากนะครับ ผมไม่คิดจะนอกใจแอร์แน่นอน
โอเคค่ะ ในเมื่อทุกคนเข้าใจกันเนี่ยก็ดีแล้วนะคะ ถ้าไม่ติดอะไรเรื่องแบบแล้วเนี่ยเดี๋ยวนัตตี้ขออนุญาตกลับไปตรวจอีกรอบนึงแล้วเราเริ่มตกแต่งกันได้เลยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปแม่เข้าบ้านกัน
อันนี้แม่ถือกันเลย
ชอบไหม อืมใช่